เอาเลย เอาไหนลูก ตอนนี้เป็นว่าวเครื่องบิน ว่าวเครื่องบินมีเสียงไหม เลือกเลย ไปวิ่งเลย เดี๋ยวเราได้ว่าวมาแล้วเราก็จะวิ่งว่าวแล้วนู่นวิ่งไปนู่น ปล่อยเชือกสิลูกเขาเอาหนังยางรัดเอาหนังยางออก หรือเลยไปเล่นที่บ้าน
ทำยังไง
ไปเป็นไหมเนี่ย ปล่อยเลยปล่อยเลย
มันยังไม่ได้
ปล่อยไปทางโน้นสิ เดินไปทางโน้นเดินไปทางนี้ อ่ะปล่อยอย่างนี้อ่ะปล่อยว่าวเอาหันว่าวมา หันหน้ามาเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิติดปีกติดปีก อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้พ่อหญิงก่อน
ปล่อยเลย
มันติดมือหนู
อ่ะปล่อยขึ้นฟ้าเลย ปล่อยขึ้นฟ้าเลย ปล่อยเลย เห็นไหม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วแล้วว่าวขึ้นฟ้าแล้ว ลมทะเลเรียน
พ่อหนูขอว่าว
ลมทะเลเย็น
พ่อพ่อโอ้ยพ่อฝากหน่อย
เด็กวิ่งว่าวทะเล
ฝากถือนี้หน่อยดิ ทำยังไงนะหนูไม่ค่อยทำ
เอาไปทำไมเนี่ยหอยอ่ะ ไปเดินลงทะเลไปเลยไป ไม่ต้องวิ่งหรอกเดินเฉยๆก็ขึ้นแล้ว ตอนนี้ลมไม่แรงถ้าลมแรงๆก็จะขึ้นนะครับก็ลมไม่แรง ได้แค่นี้แหละไป
เนี่ยลมแรงตรงนี้
ลมไม่มี ถ้ามันมีลมก็จะแรง ไปโอเคไปเล่นที่บ้าน